ภรรยาซื้อเสื้อใหม่ให้สามี แต่ผัวนี้กลับหงุดหงิดคิดต่อว่า ประหยัดประหยัดบ้างสตางค์ที่หามา พวกเสื้อผ้ามีเต็มตู้ไม่ดูไง ภรรยาไปเยี่ยมแม่ต่างจังหวัด บอกผัวให้ขับรถไปส่งฉันได้ไหม ผัวยังเคืองเรื่องซื้อเสื้อเลยไม่ไป บอกเมียให้ไปรถบัสพูดตัดคำ ผัวเลิกงานขับรถมาจะกลับบ้าน เห็นรถบัสโดยสารนั้นพลิกคว่ำ รถคันนี้เมียเขานั่งเป็นประจำ ผัวจอดรถวิ่งหาตามภรรยา ศพเกลื่อนกลาดจะขาดใจไหนเมียผม หรือเธอจมตกลงน้ำเขาถามหา ใครเห็นไหมเมียของฉันนั่นก็มา ผัววิ่งหาภรรยาจะขาดใจ เขาอ่อนล้าตัวชากลับมาบ้าน เห็นเมียนั้นนั่งเย็บผ้าน้ำตาไหล ไหนคุณบอกจะไปเยี่ยมแม่คุณไง เมียบอกไปแต่ไม่ทันรถนะสิ ฉันมัวง้อขอคืนเสื้อเจ้าของร้าน กว่าเขานั้นจะยอมรับรถขับหนี ฉันนี่แย่ใช้ตังเปลืองเรื่องไม่ดี เสื้อตัวนี้ฉันซ่อมเย็บเก็บให้คุณ น้ำตาชายไหลหลั่งนั่งตรงหน้า สิ่งมีค่าบางครั้งรู้ต่อเมื่อสูญ ผมรู้แล้วในนาทีที่ไม่มีคุณ มันทารุณเพียงไรใจจะพัง เคยบ้างไหมงอนกันวันละนิด แต่ชีวิตไม่รอง้อสะสาง เรื่องเล็กน้อยปล่อยทิฐิมิยอมวาง อาจจะค้างไม่เข้าใจไปชั่วกาล จงรักกันในวันที่ยังมีลมหายใจ กำลังใจจากคนใกล้ตัว สิ่งหนึ่งที่มีค่ามากที่สุด ในยามที่คนเราท้อแท้ก็คือกำลังใจจากคนใกล้ตัว ในยามที่คนเราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือความฝันพลังงานทั้งกายและทางใจ คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการทำสิ่งเหล่านั้น และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในการทำสิ่งเหล่านี้ เมื่อทำไปเรื่อยๆแล้ว คนเราจะรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้อย่างไม่มีทางเลี่ยงได้เลย มีหลายคนนะครับ ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้ กับบางคนเขาอาจจะเหนื่อยและท้อมากๆ จนพลังงานหมดท้ายที่สุดก็ตัดสินใจ ยอมแพ้ไม่ไปต่อ กำลังใจจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ป้าน้าอา เพื่อน แฟนสามี ภรรยา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในการเพิ่มพลังทั้งทางกายและทางใจให้มีแรงเดินหน้าได้อีกครั้ง ในยามที่คนเรากำลังเหนื่อย กำลังท้อแท้ การที่ได้รับพลังงานบวก ได้กำลังใจจากเราคนใกล้ตัว มันคือแรงผลักดันชั้นดีที่จะเป็นครีแมน ทำให้คนเราไปถึงเป้าหมายได้ เหนื่อยไหมลูก พ่อแม่เป็นกำลังใจให้นะ เฮ้ยมึงทำได้อยู่แล้ว พวกกูเอาใจช่วย ที่รักไม่ต้องกังวลนะ เธอมีเขาอยู่ข้างๆเสมอ ในขณะที่คนเรากำลังจะจมดิ่งไปกับความท้อแท้ ประโยคเหล่านี้แหละที่สามารถดึงเรากลับขึ้นมาได้อีกครั้ง กล่าวโดยสรุปกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญถึงแม้มันจะกินไม่ได้ก็ตามที แต่มันช่วยให้คนเรากลับมามีพลังอีกครั้งได้นะ ขอขอบคุณบทความ Forward Line เผยแพร่ Codeoflife จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ